สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast นะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์เหมือนเช่นเคยค่ะ ทุกคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขามี attitude ที่แตกต่างจากคนทั่วไปไหมคะ เพราะ attitude ที่แตกต่างนะคะ ทำให้แต่ละคนเนี่ยมองโลกไม่เหมือนกัน และก็มีชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ บางคนดูหนังเรื่องเดียวกัน ก็สามารถมีมุมมองต่อหนังเรื่องนั้นเนี่ยได้เป็นสิบ สิบมุมมองเลย หรือบางคนนะคะที่ดูข่าวเกี่ยวกับมีคนโดนฆ่าตาย แต่ละคนก็จะมีมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกัน เวลาที่เราไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ที่คนมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าวเรื่องนั้นเนี่ย บางทีเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าคนแบบนี้เขาเติบโตมาแบบไหนนะ ถึงได้มีความคิดแบบนี้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เพราะ attitude หรือทัศนคติของแต่ละคนนะคะ มันเกิดจากองค์ความรู้ที่ไม่เท่ากัน อารมณ์ความรู้สึกร่วมกับเรื่องนั้นๆ สภาพสังคมที่เขาเติบโตมา และประสบการณ์ที่แต่ละคนพบเจอ องค์ประกอบทั้งหมดนี้นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยเขามี attitude ที่แตกต่างกัน แล้วเรื่อง attitude เนี่ยมันสำคัญในการใช้ชีวิตยังไง attitude นะคะ มันก็สำคัญในแง่ของการใช้ชีวิตและการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาค่ะ หลายคนนะคะมักจะโทษในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง เช่น เกิดมาในชีวิตที่ไม่เพียบพร้อม ลำบาก ขัดสน ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้ ในเมื่อเราเกิดมาแล้วในสภาพเช่นนั้นนะคะ เราก็ควรจะคิดต่อว่า แล้วเราควรจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม ในโลกของเรานะคะ มันก็จะมีคนที่คิดอยู่สองประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตแบบที่โชคชะตาเนี่ยกำหนดมาให้ แล้วก็ตัดพ้อกับชีวิตตนเอง แบบที่สองนะคะ เป็นคนสู้ชีวิตค่ะ ไม่โทษในโชคชะตา พยายามเรียนรู้และแก้ไขปัญหา มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ และนี่ก็คือเป็นสองความคิดที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แค่เรานะคะ พยายามที่จะเรียนรู้รับมือกับปัญหา โดยมองในอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตว่าชีวิตที่แย่นะคะ มันเป็นเพียงแค่บททดสอบหนึ่งบทเท่านั้นนะคะ ที่กำลังทดสอบให้เราเนี่ยต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ และถ้าเราเนี่ยต่อสู้กับอุปสรรคที่มีในชีวิตได้นะคะ เราก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้น พยายามนะคะ มองหาสิ่งที่ดีในยามที่เราเนี่ยเจอสิ่งที่แย่ มันก็คล้ายๆกับเราพยายามมองโลกแบบ positive thinking นั่นเอง ซึ่งเรื่องของ attitude นะคะ มันก็มีความเกี่ยวโยงกันกับการมองโลกในแง่บวกด้วย เพราะ attitude เนี่ยมีผลอย่างมากกับทุกการกระทำของเราค่ะ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ให้กับชีวิตของเราด้วย เช่น ถ้าเราคิดดี ทำดี ผลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราคิดไม่ดี ทำไม่ดี ผลที่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน แล้วอย่างนั้นเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน attitude กันได้ไหมนะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะ มิวก็เลยมีคำแนะนำในการเปลี่ยน attitude ให้เป็นไปในทางเชิงบวกกันค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ทัศนคติที่เราเลือกนะคะ จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ ทัศนคติหรือ attitude ที่เราเลือกเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเราค่ะ อย่าลืมคำนึงนะคะว่า attitude เป็นสิ่งที่กำหนดสิ่งที่เราพูด พฤติกรรม และทุกการกระทำของเรา ทั้งหมดนั้นก็คือผลลัพธ์ที่เราจะได้รับนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ลงมือทำอย่างมีจุดมุ่งหมายเสมอ ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องคิดไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งนั้นจะตอบสนองกับเป้าหมายของเราอย่างไรนะคะ เมื่อเราเลือก attitude ที่ดีแล้วเนี่ย attitude มันก็จะเป็นตัวช่วยจัดการกับทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาค่ะ ข้อสามนะคะ ออกจาก comfort zone ค่ะ หลายๆคนเนี่ยติดอยู่ใน comfort zone หรือก็คือพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย มันทำให้เราไม่กล้าที่จะออกไปทำสิ่งใหม่ๆ แต่แบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราไม่ได้ challenge ตัวเองนะคะ เราจะไม่รู้เลยว่าเรามีความสามารถที่จะทำอะไรได้อีกบ้าง เราต้องออกนอก comfort zone ของตัวเองค่ะ เพื่อไปทำตามความฝัน เอาชนะอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ได้เห็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ลงมือทำโดยไม่คาดหวังความสำเร็จค่ะ การเปลี่ยนแปลงและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ เกิดจากการลงมือทำ การลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ตัวเอง และเรียนรู้เรื่องของ resilience การปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แน่นอนว่าเวลาเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เรามักจะคาดหวังผลลัพธ์ แต่นั่นเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ ถ้าเราคาดหวังและผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนี่ย เราก็จะเสียใจและก็ไม่มั่นใจ ดังนั้นแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยทำให้ดีที่สุด และรอดูผลของความตั้งใจของเราก็พอ อย่างที่เขาพูดกันนะคะว่าไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ใช้ความผิดหวังเรียนรู้ความสามารถในการปรับตัวค่ะ ความผิดหวังหรือความล้มเหลวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากพบเจอ แต่เราต้องหัดเรียนรู้แล้วก็รีเฟล็กการกระทำที่เราเนี่ยได้ทำลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้น และทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไป เราจะเติบโตได้จากการล้มเหลวและเรียนรู้กับมันค่ะ พยายามนะคะ ไปอยู่ใกล้คนที่มี positive attitude ตามหลักการทำงานของสมองแล้วนะคะ เมื่อเราเนี่ยได้ไปอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติที่ดี เราเนี่ยจะเลียนแบบพฤติกรรมของพวกเขามาโดยไม่รู้ตัว และเราก็จะได้รับพลังดีๆจากผู้คนเหล่านั้นด้วยค่ะ ข้อที่หกนะคะ ฝึกขอบคุณให้บ่อยขึ้น รู้สึกขอบคุณคนอื่นให้บ่อยขึ้น แม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ เช่นมีคนให้ของขวัญหรือมีคนที่ทำดีกับเรานะคะ อย่าไปเครียดกับทุกเรื่องจนเกินไปค่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มีความสุขเนี่ย เราต้องฝึกหัวเราะกับตัวเองอยู่บ่อยๆค่ะ ถ้าวันนี้นะคะทุกคนเนี่ยเจอความท้าทายหรือปัญหาในชีวิต ทุกคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยจะเลือกใช้ attitude ไหนในการรับมือกับปัญหาคะ เพราะทุกการกระทำนะคะมีผลต่อผลลัพธ์ที่ออกมาอย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้หลายๆคนได้ฉุกคิดขึ้นมาเปลี่ยนแปลง attitude ไปในทางที่ดีกันนะคะ สำหรับวันนี้ The Boom ก็จบลงแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟัง เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ The Boom ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ